สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจชาวหาเลขเจ็ดพารวยนะครับ วันนี้ เรื่องงามยามดีครับ มาแต่หัวงวดด้วยครับ ผมมาทำธุระอยู่ที่ปากช่องนะครับ แล้วก็ เข้ามาทำบุญ ถวายสังฆทานให้กับวัดที่นี่นะครับ ให้กับวัดธารน้ำตกครับ อยู่อำเภอปากช่องนะครับ แล้วก็วัดนี้มีน้ำตกสวยมากนะครับ แต่เอาเป็นว่า แบ่งบุญนะครับ ให้กับทุกคนเลยนะครับ แบ่งบุญให้กับทุกคนที่ เข้ามาในเพจในวันนี้นะครับ วันนี้ทำถวายสังฆทานไปเยอะเลย แล้วก็เน้นน้ำนะครับ น้ำเปล่า แล้วก็ช่วงนี้บอกก่อนนะครับว่าทุกๆคนนะครับ แฟนเพจต้องเตือนกันครับว่าโควิดกลับมาระบาดรอบใหม่แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเตรียมพร้อม แล้วมีประสบการณ์จากการที่เรา เจอกับโควิดมาแล้วนะ ในปี 2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ทุกคนจะเตรียมพร้อม แล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนติดเยอะมากทีเดียว แล้วก็ ไม่พลาดเหมือนกันครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดธารน้ำตกแล้ว ที่วัดธารน้ำตกมีพี่ไข่ด้วยครับ มีพี่ไข่ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เรียกเพื่อนเข้ามาดูนะครับ วันนี้ผมมาจุดธูปขอเลขกับพี่ไข่นะครับ ที่จังหวัดนครนะครับ นครเหมือนกัน แต่เป็นนครราชสีมานะครับ ที่อำเภอปากช่อง พอดีถามกับหลวงตาที่ดูแลวัดอยู่ หลวงตาบอกว่าเขามาจุดธูปขอเลขกับพี่ไข่ที่นี่กันค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เตรียมธูปมานะ เพราะว่าลืมจริงๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ผมให้ดูกล่องธูปดีกว่าว่าธูปเยอะขนาดไหน นี่กล่องธูปนี่ ธูปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ โหเยอะเลยนะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งเพื่อนๆไปไหนกันบ้างก็ไม่รู้นี่ คนมาไหว้พี่ไข่ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูได้จาก ของที่นำมาถวายพี่ไข่นะครับ สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีพี่หมวยสวัสดีเท่าแก่น้อยสวัสดีพี่เปิ้ลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่เปิ้ลครับอย่าลืมเรียกเพื่อนๆมาดูกันนะครับ มาดูบารมีของพี่ไข่นะครับพี่ไข่ที่มาประดิษฐานอยู่ที่วัดธารน้ำตกแห่งนี้นะครับนี่ดูจากธูปนะครับนี่ธูปข้างหน้า แล้วก็มีของถวายพี่ไข่เนี่ยเป็นน้ำแดงเป็นไก่นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะครับ ทำไมเหมือนคนไม่เห็นผมเลยอ่ะ มีคนดูไลฟ์สดแค่2คนเองตอนนี้นะหรือว่าต้นงวดคนก็เลยไม่เร่งเร้ากัน คนก็เลยไม่เร่งเร้ากัน นี่นะครับ ของเล่นถวายให้กับพี่ไข่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาจุดธูปขอเลขกันนะกับพี่ไข่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมดูก่อนทำไมคนดูน้อยจัง หรือว่าทุกคนติดงานกันอยู่ หรือว่าทุกคนติดงานกันอยู่ ฝากเรียกเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เรียกเพื่อนๆด้วยขอ emotion เยอะๆด้วยนะครับ3คนนี้นะครับ จะต้องถูก3ตัวบนตรงๆหน้า3คนที่ดูไลฟ์สดในตอนนี้นะครับถูก3ตัวบนตรงๆหน้า100 คูณ 100ครับ นะครับ ทั้งพี่อุษาทองจิตนะครับพี่หมวยนะครับแล้วก็คุณเท่าแก่น้อยนะครับ ยังไงฝากเรียกเพื่อนด้วยนะครับ ผมว่าเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่า เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่า ผมเลือกธูปเลยผมอธิษฐานเบื้องต้นกับพี่ไข่นะครับ พี่ๆทั้งสามอธิษฐานพร้อมกันนะครับอธิษฐานกับพี่ไข่ตรงข้างหน้าผมนี่เลยนะครับ อยากขออะไรพี่ไข่อยากขอ3ตัวตรงๆเนี่ยอธิษฐานพร้อมกับผมเลยนะครับ อธิษฐานพร้อมกัน นะครับกับพี่ไข่ สาธุสาธุสาธุขอให้สมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้สมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการ เรามา เสี่ยงเลขกันละ เสี่ยงเลขกันที่อยู่ในกล่องนี้นะครับเสี่ยงเลขธูปที่อยู่ในกล่องนี้อธิษฐานพร้อมกันนะครับกับผมเจดล้าน8นะมาอธิษฐาน จุดธูปขอเลขกับ พี่ไข่ที่วัดทานน้ำตก ปากช่องนะครับนครราชสีมา นะครับพี่หมวยอธิษฐานพร้อมกันพี่เปิ้ลอธิษฐานพร้อมกันพี่เท่าแก่น้อยอธิษฐานพร้อมกันนะครับให้เลือก เลขธูปที่3ตัวตรงๆมาเลยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับคนมาดูวนซ้ำคนมาดูที่หลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น พร้อมยังครับหยิบได้เลยไหม ใครพิมพ์บอกหน่อยครับว่าให้หยิบเลยเดี๋ยวผมจะได้หยิบเลยนะครับใครพิมพ์บอกหน่อยว่าหยิบเลยเดี๋ยวผมหยิบเลย จะได้เสี่ยงพร้อมกันนะครับ ผมคนไปเรื่อยๆนะ ผมคนไปเรื่อยๆผมคนไปเรื่อยสวัสดีคุณศิยาครับสวัสดีคุณศิยาครับ รับบุญจากสังฆทานแล้วก็มาเลือกเลขธูปพร้อมกันนะครับอธิษฐานพร้อมกันกับพี่ไข่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณศิยาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ธูปเยอะมากจริงๆนะครับ โอเคผมหยิบตามพี่เท่าแก่น้อยบอกเลยนะ3ตัวตรงๆนะครับ ปึ๊บ ได้เป็นธูปดอกนี้นะ เดี๋ยวผมไปจุดเลย ผมขออนุญาตจุดต่างหากนะ จุดตรงหากตรงเทียนตรงนี้ เพราะว่าถ้าจุดรวมกับตรงอื่นเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ เห็นเลขไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ ผมจุดเลยนะ ผมจุดเลยนะครับยังไงฝากกด emotion กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกด emotion กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณ5คนที่อยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณ5คนที่อยู่ด้วยกันขอให้เฮงเฮงปังปังกับงวดวันที่1ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ผมมาตั้งแต่ต้นงวด มาทำธุระพอดีนะครับแล้วก็ เวลาผมมาต่างจังหวัดเนี่ยผมจะชอบมาทำสังฆทาน ก็ถวายนะครับน้ำหรือว่าของที่จำเป็นต่างๆนะครับ อธิษฐานพร้อมกันธูปติดแล้วนะผมจุดแล้วนะธูปติดแล้วนะ อธิษฐานพร้อมกันครับ ขอบคุณนะครับเท่าแก่น้อยครับขอบคุณนะครับเฮงเฮงปังปังสาธุเช่นกันครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วย สวัสดีพี่ติ๋มนะครับสวัสดีพี่ติ๋มครับ นะครับ ไลฟ์สดจากนครราชสีมานะครับปากช่องครับวัดทานน้ำตก นะผมมาถวายสังฆทานที่นี่แล้วก็เห็นว่ามีศาลของพี่ไข่อยู่นะครับ ก็เลยสอบถามกับหลวงตาหลวงตาบอกว่าโอ้ยมาจุดธูปขอได้เลย ขอบคุณมากครับ2แชร์แล้วนะครับ2แชร์ก็ขอให้ถูกทั้งล่างทั้งบนนะครับ2แชร์ก็ขอให้ถูกข้างล่างข้างบนนะครับขอบคุณนะครับพี่เท่าแก่น้อยครับ ธูปค่อนข้างไปเร็วนะ ธูปค่อนข้างไปเร็วลมไม่ค่อยมีตรงนี้ลมไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ พอดีอยู่ใน เป็นเหมือนศาลเล็กๆที่ทางวัดทำไว้นะครับ เช่นกันครับพี่หมวยครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ ผมก็อธิษฐานขอพรไปเบื้องต้นนะครับ ขอให้การงานของผมราบรื่น ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ อธิษฐานกับพี่ไข่ไว้ ขอบคุณ Emotion นะครับขอบคุณกดไลค์นะครับขอบคุณกดไลค์ทุกคนนะครับ อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับตั้งแต่ต้นงวดแต่ผมเห็นว่ามาแล้วมีโอกาสดีนะ พอมีโอกาสดีเนี่ยเราก็ไม่รอนะจุดธูปเลยดีกว่า คนอื่นเขาไปเที่ยวดูน้ำตกกันแล้วนะครับผมยังไม่ไปยังต้องมาทำภารกิจในหาเลขเจ็ดพารวยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้ลมค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะอยู่ในที่ปิดด้วย นะครับอธิษฐานร่วมกันกับพี่ไข่นะ ไม่ได้มาจุดธูปขอเลขกับพี่ไข่เลย ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับขอหัวใจรัวๆเรียกลมมาหน่อยครับขอหัวใจรัวๆ ช่วงเช้าอากาศดีนะครับที่เนี่ยปากช่องแต่ช่วงเที่ยงเนี่ยเริ่มร้อนละ เริ่มร้อนเริ่มคอแห้งแล้วครับเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับ เนี่ย พอหัวใจมารัวๆธูปเร็วเลยนะครับธูปติดเร็วเลย เห็นไหมครับเห็นควันไหม เห็นควันไหม ค่อยๆไปตามสเต็ปนะครับ ผมก็ถือไม้กันสั่น อยู่ตรงข้างหน้าให้เห็นชัดๆนะ ดูซิว่างวดนี้จะได้รางวัลที่1 3ตัวตรงๆหรือเปล่าครับ จากพี่ไข่ที่วัดธารน้ำตกนะครับปากช่องแห่งนี้ เลขแรกจะออกมาแล้วนะครับเราเห็นหัวเลขแรกแล้วนะครับเราเห็นหัวเลขแรกแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่หนึ่ง งวดนี้มาก่อน ได้ก่อน น่าจะเป็นเลขที่ เห็นกันก่อนเลย เลขแรกมาแล้วเลขแรกมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ แต่หน้างานเนี่ยเห็นแล้ว ค่อนข้าง confirm ได้ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ พิมพ์บอกหน่อยครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรเห็นเหมือนกันหรือเปล่าพิมพ์บอกหน่อยครับ เห็นเหมือนกันนะครับหน้างานเห็นเหมือนกันว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ วันนี้หน้างานเห็นเหมือนกันว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ เหลืออีกสองเลขครับเหลืออีกสองเลข อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคนดูน้อยผมก็ ตั้งใจทำนะครับถึงคนดูคนเดียวผมก็ถ่ายจนหมดนะครับ ยังไงก็ตามก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมก็เป็นสื่อกลางในการที่มาจุดธูปหาเลขในแต่ละงวดนะครับตามคอนเทนต์ที่เราอยากทำนะ คอนเทนต์ที่เราชอบนะครับแล้วก็แฟนๆชอบด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามีเกมเล่นกันนะครับหลังจากโพสต์นี้เรามีเกมเล่นกัน บอกคนที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ก่อน5คนเมื่อกี้ผมขอของดีจากหลวงพ่อนะครับหลังจากที่ทำสังฆทานไปแล้วผมขอของดีจากหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อโยนใส่มือมานะครับ เดี๋ยว บอกไว้เบื้องต้นเดี๋ยวบอกกฎกติกานะครับ บอกไว้เบื้องต้นแล้วก็ร่วมสนุกกันเดี๋ยวไปประกาศผู้โชคดีในวันที่เป็นสรุปเลขเด็ดประจำงวดนะครับ เดี๋ยวเราให้ร่วมสนุกกันนะครับ เห็นว่าเป็นพระนะแต่ผมยังไม่ได้ดูว่าเป็นพระอะไรนะครับมีสององค์ครับ องค์สีทองกับองค์สีดำมีอยู่สององค์องค์สีทองกับสีดำแต่ยังไม่ได้ดูว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงพ่อโยนใส่มือมาให้นะครับบอกเลยว่าขอของดีมาฝาก แฟนๆเพจชาวหาเลขเจ็ดพารวยครับ ปึ๊บเดี๋ยวกดโฟกัสก่อน นี่ ตัวที่สองหัวก็มาแล้วตัวที่สองหัวก็มาแล้ว ขอหัวใจรัวๆเรียกลมหน่อยครับขอหัวใจรัวๆเรียกลมหน่อย ขอหัวใจรัวๆเรียกลมหน่อยนะครับ เห็นเหมือนกันครับพี่เท่าแก่น้อยครับพี่เท่าแก่น้อยเห็นเหมือนผมเลยนะ พี่เท่าแก่น้อยเห็นเหมือนผมเลยแต่ผม ถ้าออกมาเป็นเลขนั้นนี่ผมจะชอบมากนะครับ ถ้าออกมาเป็นตองหนึ่งผมจะชอบมากนะครับ ปีนี้ยังไม่มีเลขที่เป็นเลขตองเลยนะครับแล้วก็11ไม่ได้ออกมานาน พอสมควรแล้วนะเท่าที่ผมจำได้นี่11ไม่ได้ออกมานานพอสมควรแล้ว นะครับ ก็ลุ้นตัวสุดท้ายนะครับว่าจะให้เป็นตองหนึ่งนะครับอันนี้อธิษฐานจิตเอาไว้นะ อธิษฐานจิตเอาไว้กับพี่ไข่นะว่าขอให้ตัวสุดท้ายเป็นตองหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดจากปากช่องนะครับวัดธารน้ำตกนะครับ สวัสดีครับพี่หอยเป็ดดองหวานเจติ๊กแม่กรองครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมาแต่หัวงวดเลย มาจุดธูปขอเลขกับพี่ไข่นะครับ พี่ไข่ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดธารน้ำตก ปากช่องนครราชสีมาครับ อย่าลืมนะครับ แบ่งบุญให้ด้วยนะครับพี่หอยเป็ดดองหวานเพิ่งเข้ามานะครับ ผมทำสังฆทานนะครับชุดใหญ่ไปนะครับ แบ่งบุญให้พี่ๆทุกคนให้แฟนเพจที่ดูไลฟ์สดตรงนี้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ แบ่งบุญกันด้วยครับ อ่ะ สองตัวครบละเหลือตัวที่สามครับเหลือตัวที่สามเท่านั้น เหลือตัวที่สามเท่านั้นจะเป็นอย่างที่ใจผมคิดหรือเปล่า จะเป็นอย่างที่ใจผมคิดหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างที่ใจผมคิดนี่ก็ ผมก็ค่อนข้าง ชอบมากนะครับ สำหรับงวดก่อนเราไม่เข้านะครับสำนักอื่นเขาเข้ากัน เราไม่เข้าก็เหมือนกับที่บอกไปครับว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับผมก็เป็นตัวกลางนะในการที่จะเป็นสื่อ ขอเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่ต่างๆนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณกันอีกทีหนึ่งชอบเลขไหน ใส่เลขนั้นนะครับเป็นตัวเลือกเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตัวเลือกให้อีกทีนะครับ ว่าจะถูกใจกันไหม ตัวสุดท้ายมาแล้ว เราเห็นหัวกลมๆแล้วนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดนะ เป็นหัวกลมๆกันแล้วนะครับ อุ้ย ธูปหล่นครับโอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ธูปหล่น ผมก็ยังถ่ายมุมเงยให้กับทุกท่านนะ เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมพิมพ์บอกหน่อยเห็นชัดเจนไหมครับ ยังเห็นชัดเจนกันอยู่ไหมเอ่ย ควันอาจจะเข้าตรงเลนนิดนึงนะครับเพราะว่าธูปนอนลงไป ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะครับในไลฟ์สดครั้งนี้นะครับกับหาเลขเจดพารวยกับผมเจดล้าน8นะครับ ผมก็ยังลุ้นตัวสุดท้ายอยู่นะยังลุ้นตัวสุดท้ายอยู่นะ ภาพควันอาจจะ ขึ้นมาเข้าเลนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ใน มุมนอนเนอะ เป็นแนวนอนไปธูปหล่นนะครับเพราะว่าความร้อนจากธูปทำให้เทียนละลายนะครับผมปักอยู่กับเทียนที่อยู่ข้างหน้า พี่ไข่นะครับ พี่เท่าแก่น้อยลุ้นออกมาก่อนเลยว่าจะใช่118ไหมยังไม่แน่ใจนะครับ พอธูปหล่นแล้วลมแรงเลยพอธูปหล่นแล้วลมแรงเลย นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลุ้นครับลุ้นพร้อมกันครับลุ้นพร้อมกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวผมเงยกล้องขึ้นนิดนึงเพราะว่า ธูปบังกับตรงที่เป็นควันขึ้นมาพอดีนะ นี่ ปึ๊บขอบคุณพี่หอยเป็ดดองหวานนะครับขอบคุณที่แชร์ให้นะครับขอให้กิจการของพี่ร่ำรวยเฮงๆนะครับ ขอให้ได้เลขครั้งนี้ไป ขอให้ทุกคนที่เข้ามาที่เป็นหนี้เป็นสินหรือว่า มีอะไรที่จำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับได้เลขเด็ดงวดนี้ไปปลดหนี้กันนะครับ ได้จากพี่ไข่นะครับพี่ไข่ที่วัดทาน้ำตก นะครับ นะครับจะได้นำไปผ่อนคลายของตัวเองครับ นะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับว่าเป็นเลข0งวดที่แล้วเราก็ได้10นะ งวดที่แล้วเราก็ได้10ลุ้นกันยังไม่แน่ใจ หางยังไม่ออกนะครับแต่ควันค่อนข้างเยอะเลย ควันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ยังเห็นกันอยู่ใช่ไหม ยังเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับเลขแรกเป็นเลข1นะครับตัวที่2เป็นเลข1นะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นตัวที่3ครับ ขออนุญาตนิดนึงถ่ายค่อนข้างยากทีเดียวเลยนะ บอกเลยนะพี่ไข่เหมือนให้ตัดตัวบนนะให้เล่นเน้น2ตัวด้วยเน้น3ตัวด้วยนะ เป็นเลขอะไรเป็นเลขอะไร เห็นไหม แต่หน้างานบอกเลยว่าไม่ใช่0ครับ หน้างานบอกเลยว่าไม่ใช่0ครับ หน้างานบอกเลยว่าไม่ใช่0ค่อนข้างดูลำบากนิดนึงนะเพราะผมต้อง เป็นมุมแนวนอนไปนะตามกับตัวธูปนะครับธูปนอนลงไป สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์สุชัยชิดครับเมื่อกี้เพิ่งเข้ามารับบุญนะครับในไลฟ์สด ถวายสังฆทานนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ ผมขอเช็คหน้างานอีกทีหนึ่ง confirm ครับ confirm ครับ เลขที่ได้ในการจุดธูปในครั้งนี้คือเลข119ครับ เลขที่จุดธูปหาเลขกับ พี่ไข่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดธารน้ำตก ปากช่องเขาใหญ่นะครับ เลขที่จุดธูปได้งวดนี้คือ119ย้ำอีกทีนะครับงวดประจำวันที่1ธันวา2565นะครับเลขที่จุดขอกับพี่ไข่ได้เลข119ครับ สวยนะผมเป็นคนชอบเลขนี้ เมื่อวานผมไปทำกิจกรรมขับรถ ATV นะผมยังเลือกรถเบอร์19เลย เอ๊ะช่างเหมาะเหม็งจริงๆนะครับ เห็นกันชัดๆแล้วนะครับ เห็นกันชัดๆแล้วดิว ครับยังไงเห็นกันชัดๆแล้วนะผมสรุปแล้วนะ ก่อนจะจากไปให้ทุกคนอธิษฐานกับพี่ไข่อีกทีครับ อยากอธิษฐานขออะไรกับพี่ไข่อธิษฐานพร้อมกันเลยครับพิมพ์บอกในคอมเมนต์เลย พิมพ์บอกในคอมเมนต์เลยบอกพี่ไข่เลยนะครับ ผมคิดว่าพี่ไข่ประทานพรให้ทุกคนแน่นอนพิมพ์บอกกันเลยนะครับพิมพ์บอกพี่ไข่เลย นะครับอยากได้อะไรอยากให้เลข119เป็นรางวัลที่1ไหมพิมพ์บอกเลยครับ นะครับ อย่างใครมีบ้านต้องผ่อนไว้มีอพาร์ตเมนต์ต้องผ่อนไว้119อาจจะช่วยให้งวดนี้ผ่อนเหลือแค่5ปี3ปี2ปีหรือ1ปีนะครับ จริงไหมครับคุณศิยาครับ เจ้าของอพาร์ตเมนต์คนเก่งของเรา นะครับอธิษฐานพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็ขอให้งานผมราบรื่นเช่นกันนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ อธิษฐานเลยครับพี่ใหญ่อธิษฐานก่อนพี่ใหญ่อยากได้อะไรอธิษฐานเลยวันนี้จุดธูปขอเลขกันไปแล้วนะครับอย่าลืมติดตามดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้วนะครับนี่ที่จุดธูปขอเลขนะครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้แนวทางในการจุดธูปขอเลขในครั้งนี้นะในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะครับจากงวดวันที่1 ธันวาคม 2565 นี้ครับ ไปแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวต่อในวัดนี้ครับสวัสดีครับ